สวัสดีทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะเนาะ วันนี้เราอยู่ที่สูตรหวยฮานอยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ช่องหวยฮานอยนะคะ วันนี้เนาะ ผลนะคะ พิเศษนะคะ วิ่งลูดพิเศษนะคะ ออกกันที่651นะคะ ข้างล่าง52นะคะเนาะ แอดให้เพื่อนๆนะคะ เด่น4รอง2มาในชุดรองนะคะเนาะ วิ่งรูด2นะคะ ท่านใดที่ติดตามวิ่งรูดแอดอยู่นะคะ จะเห็นว่ามันเข้านะคะเนาะช่วงนี้นะคะ เข้าตลอดนะคะ ชุดวิ่งรูดนะ ติดกัน3งวดแล้วนะคะเนาะ ตั้งแต่วันที่7นี้ก็ รูดมาเข้าตลอดเลยนะคะนะ นี่นะคะวันที่7นะคะ เข้ารูด4นะคะเนาะและ นะคะวิ่งรูด4พิเศษและปกติ4นะคะ มางวดนี้นะคะ วันที่8ก็วิ่งรูดเข้านะคะเนาะส่วนวันนี้นะคะในวันที่9วิ่งรูดเข้าอยู่นะคะเนาะ ในชุดโซนนะ นะคะในชุดคู่นะคะแอดให้ที่50นะคะ เนาะเฉียดไป1แต้มนะคะเนาะ ไม่ได้เลือกที่55ให้กับเพื่อนๆนะคะ โอ้เสียดายนะคะเนาะ มาอยู่ตรงนี้นะคะเนาะ ในชุดนะคะเนาะ มาดูรูด ปกติกันบ้างนะคะ ออกผลนะคะ7 3 6ข้างล่าง62นะคะเนาะ ในชุดวิ่งรูดนะคะแอดให้เด่นที่9รอง1วันนี้ผิดกันไปนะคะเนาะ ขออภัยนะคะเนาะ <laughs> ในชุดวิ่งรูดนี้นะคะ มาดูในชุดคู่นะคะเนาะแอดให้เพื่อนๆที่ ทั้งหมด6ชุดนะคะ แอดเหลือคัดเหลือให้3ชุดก็จะมีอยู่ที่94 73 75นะคะ มาโผล่ในชุดนี้เนาะ ก็คือ63นะคะ แต่แอดมีที่73ก็ เฉียดกันไปนะคะชุดนี้เนาะหลุดนะคะเนาะหลุดกันไปขออภัยจริงๆนะคะเนาะ มาดูโซนต่อมานะคะ วิ่งรูด VIP นะคะเนาะ ออกกันที่2 9 2ข้างล่าง63นะคะ วิ่งรูดนะคะแอดให้เด่นที่8รอง7นะคะ ก็ไม่มานะคะชุดเด่นรอง มาเข้าในชุด9นะคะเนาะโอ้ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ อ่ะมาเข้าในชุด9วิ่งลูดนะคะ9ส่วนเลขเดิมนะคะออกชุดเดิมก็คือ6336เนาะ ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ มา ดูวันใหม่กันดีกว่านะคะในวันที่10กันเลยนะคะเนาะ วันนี้มาช้านะคะเนาะ ไปติดงานบวชนะคะก็เลยมาทำคลิปช้าขออภัยนิดนึงนะคะเนาะ อ่ะ ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเนาะวันนี้ นะคะ ไปงานมานะคะก็เลยนั่น มาค่ะชุดแรกกันเลยวันนี้เนาะ ในสายหนึ่งนะคะ15นะคะ อ่ะเขียนผิดนะคะต้องเขียน14ก่อนอ่ะเขียนต่อจากนี้เลยนะคะ14 15 16 17นะคะ18นะคะ และ19นะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ91นะคะ91 92นะคะ93นะคะ94นะคะ98นะคะ อ่ะ96นะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ ในสายนี้นะคะ8นะคะ84นะคะ80นะคะ อ่ะ โซนต่อมานะคะ64นะคะ60นะคะ65นะคะ อ่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ล แอดขอให้เพื่อนๆติดเบิ้ลเบิ้ลมานิดหนึ่งนะคะเนาะ ก็จะมีกันอยู่ที่44นะคะ11นะคะ99นะคะ66นะคะ26นะคะ24นะคะ และ53นะคะ อ่ะ นี่จะเป็นในโซนของวันนี้นะคะเนาะ ที่เลขนะคะอาจจะไม่เหมือนกันนิดหน่อยนะคะเนาะ ก็ขออภัยนะคะอ่ะขออีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ50นะคะ เนาะ40นะคะ อ่ะ06นะคะ09นะคะอ่ะนี่จะเป็นในสูตรวันนี้นะคะเนาะ08นะคะ อ่ะนี่จะเป็นในโซนของเราเรียบร้อยวันนี้นะ มาค่ะมาดูชุดวิ่งกันนะคะ วิ่งลูดวันนี้นะคะแอดจะให้วิ่งลูดกันอยู่ที่1 2 3นะคะ6 7 8นะคะ6 7 8และ2 3 4นะคะ อ่ะ วันนี้เราได้ชุดวิ่งลูดกันเรียบร้อยนะคะเนาะ ยังแม่นยำกันอยู่นะคะนะ <laughs> ยังไม่ พลาดกันไปไหนนะคะเนาะ มา เลือกกันเลยนะคะเนาะวันนี้นะคะ โซนสีนะคะที่เราจะเลือกเด่นกันในวันนี้นะคะขอเลือกกันในโซนสายที่ติด2และ3นะคะเนาะ อ่ะส่วนปกตินะคะขอเลือกติดกันอยู่ที่ อ่ะแอดลืมไป1ตัวนะคะขออภัยเดี๋ยว อ่ะ37นะคะ เนาะ ไม่แน่ใจนะคะจะมาชุดเดิมไหม นะคะเดี๋ยวเราติดแป๊บกันเอาไว้เนาะเผื่อมาโซนเดิมเนาะถ้าไม่มาก็คือไม่มานะคะ อ่ะ ขอเลือกในโซนนี้นะคะที่ติดกันที่6 7นะคะเนาะ อ่ะนะคะ เราเลือกกันไปในโซนนี้นะคะ อ่ะ ชุดแรกนะคะได้ที่6กับ7นะคะอ่ะ VIP ต่อมานะคะ ขอเลือกกันในโซนที่ติด3กับ4นะคะ ในชุดวิ่งลูกพิเศษนะคะที่เด่นที่สุดนะคะ จะเป็นอยู่ที่ เด่น3รอง2นะคะ ส่วนปกตินะคะ จะเด่นที่6รอง7นะคะ ส่วน VIP นะคะ เด่นกันอยู่ที่ เด่น4รอง3นะคะเนาะ มาเลือกกันเลยนะคะในชุดนี้นะคะ จะคัด ตรงไหนดีเนาะ อ่ะคัดนะคะ6ชุดนะคะ และ6ชุดกับ3ชุดนะคะวันนี้เนาะเราจะคัด6ชุด และ3ชุดนะคะ ชุดแรกนะคะแอดจะคัดด้วยสีเขียวก่อนนะเป็น6ชุดนะคะแล้วจะสีส้มเราจะมาเป็นคัดที่ว่าเลือกกันเหลือ3ชุดนะคะเนาะ อ่ะ ชุดแรกวันนี้นะคะขอเลือกกันอยู่ที่53นะคะ 40นะคะ 94นะคะ 84นะคะ อ่ะต่อมานะคะ61นะคะ63ตัวเดิมแอดไม่ได้เลือกนะคะเนาะ แอดเลือกที่ชุดนี้ให้นะคะเนาะ และ91นะคะ69นะคะ อ่ะ2 4 6อ่ะมันเกินไปแล้วนะคะคือ7ชุดเนาะ มา ดูชุดที่เราจะเลือกจริงๆจังๆนะคะก็คือที่ชุด51อ่ะ61นะคะ53 61 53และก็19นะคะ93นะคะ อ่ะและ14นะคะเนาะ แอดเลือกที่19เนาะ นะคะ อ่ะ สีเขียวจะมีอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6นะคะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 6ชุดนะคะส่วนสีส้มจะมี1 2 3 4 5นะคะ5ชุดนะคะวันนี้นะ เลือกกันเลยนะคะเนาะ อ่ะแอดขอเลือกในชุดนี้นะคะก็คือ14 16 14 16นะคะแล้วก็91นะคะ1 2 3เนาะ อ่ะ1 2 3นะคะ3ชุดที่เราเลือกกันไว้นะคะเนาะอ่ะผิดถูกประการใดก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะเนาะ อ่ะวันนี้แอดมั่นใจในชุดนี้นะคะ นะ ชอบกันเลยตามกันเลยนะคะจัดกันไปเลยนะคะ ถ้า มีเลขในดวงใจก็เลือกได้นะคะเนาะถ้าชอบตามแอดก็ตามแอดกันเลยนะคะวันนี้เนาะอ่ะ เดี๋ยวลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ